สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวแอดการ์ดทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะเซลล์ใจบุตรแห่ง Thorauto เทพเจ้ารถมือสองคัดเก็บเป็นบุรีครับนะวันนี้ผมจัดนะฮะรถรุ่นพ่อนะคุณพ่อชอบแน่นอนนะครับให้คุณพ่อนะซื้อให้คุณพ่อเป็นของขวัญได้เลยนะครับคันนี้ TOYOTA CAMRY นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว E วี วี ที ไอ นะฮะปี สองพันสอง นะครับ สองพันสอง นะครับรถบ้านนะครับ สวยมากแล้วไมล์เนี่ยไมล์ สองแสน นิดๆค่าตัว หนึ่งแสนหกหมื่น บาทไม่ถึง สองแสน ด้วยจบราคานี้ได้เลยแล้วรถใช้งานได้ปกติเครื่องเงียบๆ body เดิมๆนะครับนะคันนี้สวยๆเดิมเลยสีเดิมจากโรงงานไฟหน้าแท้เดิมนะไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับนี่กระจังด้านหน้าเป็นโครเมียมนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะนะครับแล้วก็ในส่งตัวล้อแม็กได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับได้นี่แม็กขอบสิบห้านะได้แม็กขอบสิบห้านะไฟเลี้ยวแก้มรถกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับนี่สวยๆได้กระจกแท้เดิมทุกบานด้วยนี่ฮะรถปี สองพันสอง นะแต่ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับภายในนี่ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับสีเทาแล้วก็ภายในเป็น two-tone นะครับสีครีมตัดกับสีเทาดำนะครับสวยๆแบบนี้ฮะพวงมาลัยแท้เดิมนะครับเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เดิมจากโรงงานสตาร์ททีเดียวติดเลขไมล์ สองแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับเครื่องเล่นวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ เดิมจากโรงงานแอร์เป็นออโต้ด้วยตรงกลางเป็นจอดิจิตอลเกียร์ออโต้สวยๆครับนี่รถเดิมๆครับพวงมาลัยสี่ก้านแท้เดิมเลยนี่ห้องโดยสารด้านหลังมีแอร์ให้นะมีแอร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวเบาะสวยๆตึงๆเลยนี่แล้วก็มีม่านด้านหลังให้ครบครับโอ้โหเป็นไงฮะรถปี สองพันสอง ครับนะตัวหนังสือตัวโลโก้อยู่ครบหมดนะครับ สองจุดศูนย์ อี วี วี ที ไอ ครับนะ สิบหก วาล์วนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง สิบหก วาล์วนะครับรถสวย body เดิมทั้งคันครับ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะฮะสำหรับพี่น้องชาวแอสการ์ดทุกท่านครับนะถ้าพี่เพชรไหนสนใจนะครับนะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ไว้ใช้ขับรถไปวัดไปซื้อของตลาดตลาดนัดได้หมดเลยนะไม่ต้องซ่อมนะครับเอาไปใช้ได้เลยรถบ้านดูแลมาอย่างดีครับนะสำหรับวันนี้ผมเซลใจนะครับบุตรแห่งทอต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าสนใจติดต่อมาข้างล่างได้เลยครับสวัสดีครับ